พ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ เจอพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะพ่อกินหนึ่งผัก กับแจวด้วยค่ะพี่น้องหนึ่งผักกับแจวแล้วก็ผัดผัก บรอกโคลีใส่ เห็ดใส่กุ้งค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง เป็นวิถีการดำรงชีวิตของครอบครัวคมพันธุ์ตุลากันค่ะ เช้านี้คุณพ่อทานข้าวแล้วคุณพ่อก็จะได้ไป เตรียมตัวค่ะ ไปหาหมอค่ะ วันนี้ค่ะ คุณคมพันธ์ก็จะพาคุณพ่อไปหาหมอค่ะ ตามนัดค่ะพี่น้อง วันนี้จะต้องไปแต่เช้าค่ะ ไปถึงโรงพยาบาลไม่เกิน3 โมงเช้าค่ะ ต้องรีบแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ช่องคมพันธุ์ตุลากันทานให้อร่อยนะพ่อนะ นี่ค่ะ ทานให้อร่อยอร่อยเลยค่ะ ก็จะมี พ่อชอบกินนางหวานนี่ค่ะพ่อขา แกงนางหวานอร่อย นี่ค่ะปึ๊บ ตักให้คุณพ่อแกงนางหวาน จะเละจะเละๆอร่อยอร่อยหวานหวานค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง อาหารมื้อเช้า ของคุณพ่อค่ะ หนึ่งผักพี่น้องเนี่ยหนึ่งผักเป็นตาแซ่บค่ะเนี่ย หนึ่งผักแซ่บค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ช่องโคมพันตุลากันค่ะ มาดูคุณพ่อกินข้าวค่ะพี่น้อง คุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อโคมพันตุลากันค่ะ ข้าวเช้าค่ะ กินตรงที่สารตะกร้านี่แหละค่ะ พี่น้อง จัดให้เลยค่ะ ตรงสารตะกร้าเลยค่ะ พ่ออยากทานตรงไหนก็จัดให้พ่อเลยค่ะนี่ค่ะ น้ำอยู่นี่ค่ะพ่อขา น้ำอยู่นี่นะคะอ่ะ กินน้ำนิดนึง โอเคค่ะ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อือหือ
เอา
กับข้าวพื้นบ้านนะคะพี่น้องนี่ค่ะ มี ลวกดอกมีหนึ่งดอกแค มีผัด มีแจ่วบะขนนี่ค่ะ หมูแดดเดียวคูมพัน ต้มแซ่บแกงนางหวานค่ะพี่น้อง แซ่บๆค่ะ พ่อค่ะ ช้อนที่จะซดอะค่ะ พ่อหนูจะหาช้อนที่ซดดีๆมาให้นะ ด้ามยาวๆ หนูจะไปหาซื้อดูวันนี้ค่ะ หามาให้คุณพ่อซดแบบถนัดถนัดเอาด้ามยาวๆนะพ่อเนาะ ซดคล่องคอ
เจ้าแล้ว
อิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณ FC มากๆค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ